อีหลายจะไม่ตายอายได้อายเมาเหล้า
เอาบ่ได้ทายบ่ได้ทาย
ทั้งอาย
พี่เขามาถ่ายคนสวยพี่
เออ
มาบัวเฮาคนสวยเฮาต้องไปทางพี่
เขาทายทุกคนสวยพี่
จักกระถางได้หวกถามได้หวก
มากล้องขึ้นมา
ถามได้ได้หวก
เอาเอาพญพิเศษเดี๋ยว
สร้างสร้างรถตู้ออกมาใส่รถตู้
ไปพ่อนเจ้ายาเด้อไปอยังยุ่งเงินน้องเขาเด้อ เจ้าโดน
ไม่ได้พญาพ่องกาสังเนี่ยไป
ไปพ่อน
เอาแม่เจ้ารถคันใด
เอา
ห้ามบันให้ไปกันไหน พ่อว่ากล้า
ไปพ่อนเจ้าอย่าไปยุ่งลูกน้องเขาเด้อ เจ้าให้ลูกพี่เขาเกี้ยให้ นั่นเห็นว่าเขาจะเกี้ยลูกน้องเขาให้เจ้ายาเด้อ
เออเกี้ยเกี้ยให้เขาเนี่ย
เก้าแล้ว
ก็แบ่งครึ่ง
แต่พญายตีเขาบัดนี้
ฟังฟัง
ผู้บ่าวผู้สาวมาให้เบิ่งเลย
ผู้สาวจะเย็น
เอาไปพี่จะ
บ้านนี้เฮาสีได้
ตามมาแข่งเลยก็จอบแย่ลำตัวมืออยู่
หลายคึก
เอาอย่างนี้ดมมันจะดมนี่นี่นี่
เจ้าอย่าสูบหลายมันคึกนะมันแรงนอนบ่หลับเด้
นี่ดมมันจะดม
เมื่อมาหม้อมาจิ
ใส่ใบซ่า
เอาจักถุงจักถุง
โอ้ยนี่ดมมันยามาเลย
สามร้อยห้าสิบสามสิบห้าใส่สามร้อยห้าสิบ
เพื่อไปรถ
เอาของผู้ใด
รถมาถอยรถมาเลย
เอาของผู้ใดยกคิวใดไปตามคิว
แล้วอยู่นี่
เอาไว้เตาเตา
ถอยดากรถมาแม่เอารถขึ้นไหม
อ๋อเป็นน้ำรถขนเขา
เอาขึ้นรถไหมถอยดากถอยดาก
เขาก็ท่านกินเขากินน้ำนี่กลับบ้านเลือด ปลาย่างแล้วแล้ว
ผู้เฒ่าเป้า
ปลาย่างแล้วแล้ว
ยังของผู้เฒ่าพ่อวะดิ โอ้มันได้เฒ่าอยู่
เอาที่ตีกัน ตีแล้วนี่น้องมาจีเอาที่ตีกัน ยักแล้วยักแล้วยักแล้วเขาเต็มบันได
แน่ก็ว่าแต่นะเจ้าเป็นคนซ่าคอเจ้า
โอ้โหแล้วนี่สินำอย่างเดียวแล้วทั้งพี่บ่กล้าทั้งพี่สินำอย่างเดียวเลย
ไปเราไป
ถอยรถมาคนเข่าขึ้น
เบิ่งบรรยากาศโซเลกันค่ะ บรรยากาศโซเล
ยิบจะมาได้อายเลย
บ่ได้ทายค่ะบ่ได้ทาย
เราจีเบื้องอายแล้วว่าโอ้ย
พี่
เออเขาทายคนสวยพุ่น
ก็มาพี่บัดนี้หาผู้เดียวบัดนี้
นั่นเด้ก็ทายคนสวยพี่เด้แหละ
เขาไทยทุกข่อยผู้งามเนี่ย
เขาบ่เห็นหน้าใส่แว่นตาเขาบ่เห็นหน้า เขาบ่เห็นหน้า
เราไม่ได้กินง่ายหรอก เข้าอยู่หัน
เพื่อ
ทายกับทายรอดบ่เป็นหยังดอก
เป็นตัวออกโซเชียลเนาะออกโซเชียลเนาะ
อย่ามาเจ้าของจะบ่เฒ่าเด้อ
เจ้าเบ้าดีนะเลย
เด้
ไปว่าข่อยบ่งามบ่แม่
ไว้ทั่วประเทศทั่วประเทศต้องเงินไม่ซื้อเราอีกทั้งเบิดเอาทั่วประเทศทั่วประเทศ
อายุ อันนี้เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
ข่อยก็เฮ็ดเวียกนะคือกัน
เจ้าเฮ็ดหยังหนัก
ข่อยเฮ็ดงานตัว
โอ้ยเฮ็ดงานบ่หนักปานธรรมชาติดอก งานบ้านงานหลวง
ผู้ใดผู้ใดเป็นบ่าวอยู่นี่วะ
งานงานลาด
ไปกวาดที่เรียนด้วยถ้าเจอ
บอกกักไว้แล้ว
โอ้โห เอา ไปกวาดอีกแกหายนี่ง่วน่ะเอาไปกวาดด้วยน่ะ
บอกว่าตัวน้อยๆหัวตะออกผมบอกว่าผมไปซื้อห้าร้อยนะว่า
ว่ามึงกวาดได้
มันมันมันเสีย
กวาดล้อมแก้ม
ว่าเป็นบ่วงย่าย
เก้เก้เก้ขอติดตัวได้ไหม
บ่มีหยัง
ตา
ฮะ
นั่นตากันห่วงย่าย
ไปก่อนให้เพิ่งเลยไป
เขาบ่มาเขาเข้าใจว่า
ไปเฮ็ดเวียกช่วย
เขามาผู้บ่าวซ้ำน้อยเข้าใจว่า
โอ้ยน่ะเล่นมันบ่เกี่ยวดอกอยู่ที่ค่าลม
ได้อะไรกิ๊บ
บ่ได้ทาย
เสียติเลย
ตายว่าบ่ได้ตั้งไว้
ตายแล้วเดี๋ยวจะกู
เราว่าผู้สาว
น่ะเล่นมันบ่เกี่ยวดอกน่ะเล่นอยู่ที่ค่าลมพุ่นเขาบ่ได้ว่าเฒ่าบ่เฒ่าเขาอยู่ที่ค่าลมพุ่น
ลุงพร
ครับ
เขาบ่ไทยผู้เฒ่าเขาไทยแต่อันคนสวยไม่
ใช่ไหมว่านเข่าไหมกระบอกหน่อยไหม
แต่เบิ่ง
ก็ไล่กัน
ผู้เฒ่า
แต่เบิ่งกล้องนั้นไปหาบ่เฒ่าบ่ได้เนี่ยกล้องน่ะหาบ่เฒ่าก
ล้องกล้องมันมาทางนี้แล้วกู
ตั้งไว้ซื่อๆตั้งไว้ซื่อ
โดยโดยเฉพาะข่อยเนี่ยเขาเขาไทยข่อย
ทำแกะทำแกะบักลาบ่เอาแล้วลุงมานี่
คือบ่ถ่ายตอนก้นปูนะวะ
สีนั่นมัน
บ่ได้หลายอู้ใส่ปูปูปูเขาอยู่ใส่
เอาก้นแล้วไอ้บอกได้ต้มแล้ว
ถอยมาไปรถ
ว่า
เนี่ยปูปูไหมเขาต้มแล้ว
ฮะ
ปูบัว
เอา
ต้มแล้วจะก้นแล้ว
นางวักนางวัก
เจ้าเอารถผู้ใดแก่
รถทั้งคันใส่แก
ที่บ่โทรบอกเพิ่น
แต่เขาก็มาแล้วว่าเขาว่าพี่คันแกแล้ว
ครับ
เออโอเคโอเค
ทักหูครับตัวนี้
นอนมากเขาก็
เก็บไว้ดีๆของอ่ะ วัดเพิ่นน่ะเก็บไว้ถุงยาบ้านเบิดเด้อ
เอาไปอ้าง
บ่ควรบ่เอาแตาฟ้า
ไอ้
ทีละไปไปก้นปูได้ทั้ง
ปูว่ะ
เศร้าแล้วว่าหมอ
จักบาทอะปูน่ะจักบาทอะ
เสื้อเขาให้
เข้า
แกเลยบอกว่า
เอาเอาลงเงินกันไว้เอาผู้ใดสิไทยเนี่ย
โอ้ยกายยี่สิบ
นอนยังไป
ร้อยหนึ่งมาสั่นเอาแม่ร้อยหนึ่งมาสั่น
นอนนี่โตไป
ฮะ
นอนนี่โต
ร้อยหนึง
นี่นอนนี่โต
บ่รู้เรื่องว่าจะ
ลงเมาขอดูหลายๆด้วยเหมือน
เอาหนึ่งตัว
แล้วเฮ้ยปลาตัวน้อยๆนี่
อ๋อ
จับกันเดียวจ
เมาแล้วจะเอาดูตีเอาได้
พาไปหาผู้สาวหมดเลย
ว้าย
เอาอีกแล้วป้าหาผู้ชายอีกแล้ว
ผู้สาว
ผู้สาวพญโตก็อยู่หันเด้แค่นั้นมันเด้
เด้สาวเฮลิ
ตายตายแต่ผู้สาวกูไป
อย่ารับบ่ได้แล้วเด้อพี่เตาเขามีภาษามีแล้ว
อันว่าอันบ้านน้องแค้นกับว่าผู้สาวกูผู้สาวกูพูดได้กันเลย
เรามีภาษามีแล้วตอนนี้
ว้ายโบราณมาตีเขาเลยกูแต่ว่าบ่หลาย
กินนวดตัวน้อยนี่ดอก
นึ่งนั่นแหละเนี่ยไอ้นึ่งว่าซื้อไอ้นึ่งว่าเนี่ย
ที่ว่าตอกเนี่ยมันสิอันนี้ก่อน
ไอ้พ่อยี่
หม้อแล้ว
หม้อน้ำหม้อแล้ว
ใหม่ก่อน
เอาต่อไป
พ่อยี่ตุนไปไหนชั่วโมงเนี่ยพ่อยี่ตุนไหม
ตอกไม้แบบแบบ
เอาเอาเฮ็ดผ้าเครื่องตัวหน่อย
เอาสิปี
บ่มันสิใหม่
ต่อ
เนี่ยมา
ตอกมันสิใหม่
ข้าวหน่อย
ผมจะว่าก็ได้แสนเลยเนาะ
เด็กแล้วเอาละมาแล้ว
ดึงเขาไปอีกดิ
เดี๋ยวยังสั่น
บ่มีดึงดึงไปเลยดึงไปเลยแม่
ลายใส่เข้าแรงเจ้าคนสิบาทขายเจ้าอายุแล้วเที่ยงสิบาทขาย
บ่แล้วบ่แล้ว
เจ้าเบาเรียนนะเจ้าเบาเรียน
เป็นเด็กใหม่
เอามัดแบบ
พ่อยี่บุญจักเบิ้ลตัว
เอามัดขึ้นมาโตนั่นละ
เอ อยี่น้ำบ่เนี่ยจักเบิ้ล
เฮ้ยเฮ้ย
ให้หากูจักปวด
ตัวนี้สิ
แม่บอกแก
มีมันมีตัว
แม่ว่า
ย่ายหากูจักเรากูจักก็พ่อยี่อิน
เออไงวะ
โอ้ยพ่อจะมาถามพ่อยี่นายพ่อยี่นายเกิดวันผัวคนนั้น
เอาเสียกมันแล้วบ่เสียกบ้าง
บ่เลี้ยวเสียกบ้างแต่เสียกอันนี้
ไว้เกิดจนออกจาก
หาเสียมันหลุดมันบ่เนียนเนาะ
จนแม่
เสียกอันนี้
เอาบ่หลุดดอก
อันนี้อยู่
เอาอื่นนู่นเลยเหรอ
เสียกอันนี้
พ่อยี่นายคิดได้ดอก
แต่มันบ่เนียน
ตาได้เลย
พ่อยี่ตุนกับลูกพี่เด้อ
ลูกพี่นะ
แสนมันเรื่องกัน
น้ำมาล้างมือเลยบาด
ไอ้ย่ากับลูกพี่
เออลาไปตักน้ำมันอยู่ในสาเอานั่นไป
พ่อเป็นพ่อ
เอานี่ไปตัก
ตอนนี้แต่พ่อมันเนี่ยตอนนี้แต่
มันน้ำกิน
บ่เอาบ่เอาทั้งเป้าพุ่นไปใส่เอาพุ่น
ไปนั่นนั่นนั่นเก็บเก็บเอา
เอาไปบ่สิ
เอาไปใส่เอาใส่น้ำตาล
เขาย่างเลยไม่
เพิ่นเขียวไปล้างให้โตแล้วทางน้ำไปใส่รถ
เอาค่อยบ่
เอาไปไงมานั่งเอาไปไงเจ้าไปไปกับหลานจะไป
ได้ห้องเจ้าเอาเขาได้ไปก่อน
เดี๋ยวโยม
ยังมาเสีย
ไปล่าง เออนั่นล่างได้อยู่
เจ้าสามมันหูจักแล้ว แอง ม่วนเราเองก็บักแอมม่วนให้พี่เองแม่
ควานมานอนนอนเป่าอีก
วาย นอนหนาวหนาวอีหลอนเลย เย็นเขาเลย
เจ้าก็บอกยายสุกมานอนน้ำ
เจ้าสุขมาก่อนพูดที่เขา
นี่เลยมานอนนอนเป่าขึ้น โอ้ยกูไม่นอนเป่าเลยไม่ถกแม่
ว่า เห็นกันมา
ใส่ว่าใส่เป็นเทียละสองสาม บ้านบ้านเก่งไม่ได้เดี๋ยวหมดแล้วยี่เดียว
ตัวจีแค่ตัวจีแค่แต่ร้านตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวละสองสาม
แกเห็นตาเลยหน่อยเว้ย
เอาแม่ได้ลีเนาะตัวจีแค่แต่ร้านตรงนี้เนาะไปไปตัวที่ตัวเดียวตัวไป
เอา
ข้าวจ้ารอก่อน
โลดนะจะของนะ
รอก่อน
ผู้รองได้ก็มาให้เลย
เอาคุณนายเอาแจ็คแจ็คบวกคนนี่
บ่อันเดียวมันเบิดมันเอา
แก่ไม่หากินเบียร์เด้อ
บอกมาดามต่ำนะเสียบ
บอกมวนเลยเนาะบ่ได้เมาหลายแล้ว
รอก่อนค่ะรอก่อนรออยากกินแซ่บๆก็รอก่อนค่ะ
ไปไปไป
รถมา มารถมา
ไปเลย
กินข้าวเผาป่าตัวผม
บ่ดอกไปดอกไป
เอาไปสอบเลย
ไปโอ้ยบนแลนลงสั่งไปตีบ่กะตำ
เอา
ลงเม็ดโ
เห็นบอกตำหัวเพียง
ไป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 เมียบ้าน บ้านไปอ้าวดึงขึ้นไปเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างว่างครับ
ไปเจ้าไป
อย่าง
ร้านนะครับแก
ดังไปเก็บบ่
ได้เบียบเมียเด้อ
ไงลูกไก่เนี่ยเบิ่งมา มาจับ เบิ่งก็เดี๋ยว
เออมันหายแล้วไปแล้วไปบุญ ไปแล้วมันไหนแดง ถอยรถมา ลุกมาเด้อบ่ลุกมาไปเอาคันใหม่เด้อ
เอารถพ่อใหญ่แดงบ่รถพ่อใหญ่แดงเพราะว่ามัน เราเรียกป่าอีกตัวนึง
อีกคนตัวเห็นแล้วกินล่ะ
ตำให้เขาเจ้าได้จ้ะ สุกแล้วล่ะสองตัวสุกแล้ว
โอ้ยตำกิโล
เอา
ตำเลยนี่บักฮุ้งกับฟันไปแล้ว
มาเดี๋ยว
ว่าอันตั้งรับไปซื้อๆแต่
ก็ตั้งรับไปซื้อ
ตั้งมีความแล้วมันไม่เสียขึ้นแล้ว
เอาไปเอาให้ผู้เฒ่าเฮ็ดเข้า
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำมาล้างนี่นะไป
ดึงไปดึงไปดึงไปเจ้า
เอามะเขือเทศไปไหน
เห็นว่ากัน ข้ามันนั่น
มะเขือเทศอยู่ใส่ละพี่น้อง น้องแม่ มะเขือเทศพอไปใส่
คิดออก
เดียวเกินเดียวเกินเนี่ยมันแล้วตะเวนน่ะขวดมันเก็บได้ถุงไว้เลย เจ้าของอยู่นี่มันได้รถนึงอยู่ตัว
ไปเด้หัวมะเขือเทศไปไหน
คนได้ถุงไว้
มะเขือเทศก็เอาไปไหน
ไป
รักจังได้ก็สิรักไปเบิดไปเสียง เออนี่แม่ นี่ปะโอ้โอ้มันอยู่ในนี่พอที่ใส่กัน
เขียนเห็ดโอ้ยตายแล้ววันนี้
รักเสียงกับพ่อไป จำจำเลย
ว่าไม่แต่น้องหัวพวงเด้อนี่จิบกับพวงเด้อ
คนว่าจังได๋
ไปกันนี่ไปมา
เฮ้ยไม่ปาวางเลย
ได้แต่จะมายืนกลางจะมายืนกลางจับกลางกันเนี่ย เจ้าหานา
มีลาบ้านนึงมันบ่เข้าใจกันบาดนี้มันก็จะม่วนม่วนม่วนเอาเลยนะมันก็เลยบ่เข้าใจกัน
เจ้าก็พอจะจะดึงจะนี่
เฝ้านั่นศูนย์
บ่มันก็เลยอันนี้ตัว
ศูนย์แต่ขารถกับแห้งแล้วมันได้เฝ้า
มานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเปล่านี่เอาไปนี่ นี่แม่เว้นมากแม่
เขียนดูเขียนดูเขียนดู
เออได้
เว้นเว้นเว้นอันนี้เว้นอันนี้
เออ
เราก็จะไม่สน
ไม่ได้ว่า
อ่ามานี่มานี่เว้นตัวนี้อีกมานี่
แดดมันจะมานะนั่งอยู่ข้างใน
เก็บเก็บของเด้อเก็บ
เอาเก็บของได้แล้วกินของกินเขาก่อนไปเขาบ้าน
แม่นรอบของ
ต้องคุยเขียวมายัดใส่ตัวแบก
นี่
เรียกมัดหอยไว้หมูจังไปจัดการ
ว่าสิไปกินบ้านที่จังไหน
เดี๋ยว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  อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
จะกินนี่นะนี่เผาแล้วเหรอแม่
เออเอาเอามา กลางเออ นั่นแหละ
เนียนไปอีก
เออ
แล้วก็แล้ว
อีกอีกอันนึงอีกอันนึง เนี่ย
แก้วอันใจมันเมียอยู่ ได้หน้าได้
เนี่ย
หลายคน
กันแล้วก็อัน
ว่าเนี่ย
อ่ะคือคือ
ออกมาอีก
เอามานี่มานี่มานี่
ไป
มันมานี่
เอาแต่ ดึงตึงตึงจับอีกแต่
อ่ะ ปีนปีนมาดิ
เอาไปทางไหน
ปีนเรื่อยๆก็ได้
จะว่าปีนพริก
ไปถ่ายรูปเขาเขาขึ้นรถ
เนี่ยเอิ้นไปถ่ายคลิปได้ปะ
ไปถ่ายรูปเขาขึ้นรถ
โอเคค่ะโอเคเอิ้นไปถ่ายคลิปไปได้บาท
ไปฝรั่งเบิ่งด้วย
โอเคค่ะ
ดึงตึงไปอย่าลืม
รอสักครู่ค่ะรอสักครู่เดี๋ยวเก็บป่านี่ก็มันแมงวัน
ผู้เฒ่าฝ้าเว้ย
เออผู้เฒ่าคนผ้าฝ้าคน
วัยรุ่นใจร้อนปะ
ไม่รุ่นยังไม่ใจร้อนเพราะผู้เฒ่าเลย
ผู้เฒ่าผ้ากันเมาไปหรอผู้เฒ่า
นี่ค่ะ คนขึ้นแล้วคนขึ้นรถตั้งลำไว้รอแล้วค่ะ เอานั่นเด้เอาไม้ก็ได้ตัวมันเหลือหลายสอบอยู่ เหลือหลายสอบอยู่ทายได้อยู่ค่ะ นี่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  วันหนึ่งไปให้ทายนะวันนี้ให้ทายแล้วบาทนี่เนี่ยแข็งแรงครับแข็งแรงครับ
เอาลงนี่
เออได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะพี่ไอพรเด้อค่ะเด้อ พี่ไอพรเนี่ยคนรอนี่
บอกเล่าว่า
เท่าแล้วยังรออยู่ยังวะเอ้ยพี่ไอข่อย เออมีแต่ผู้แข็งแรงแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ มีแต่คนแข็งแรงเด้อค่ะอยู่นี่ เรียบร้อยค่ะ กินข้าวก้อนค่ะกินข้าวก้อน
เอารถขึ้นนอนกันนั่ง
ผมจะเอาขึ้นบ่ได้มันบ่ โอเคค่ะ